วัดพุทธาวาส หรือพุทธสถานภูสิงห์ ตั้งอยู่ตำบลภูสิงห์ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ห่างจากจังหวัดกาฬสินธุ์ประมาณ 34 กิโลเมตร การเดินทางขึ้นบนยอดเขาสามารถเดินทางได้2ทาง คือ บันไดเดินเท้าจำนวน 417 ขั้น และถนนลาดยาง ระยะทาง 3 กิโลเมตร คดเคี้ยวขึ้นตามไหล่เขาทางทิศตะวันตก พระพรหมภูมิปาโล เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย มีพุทธลักษณะสง่างาม เป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่องค์หนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีขนาดหน้าตักกว้าง 10.50 เมตร สูง 17.80 เมตร ประดิษฐานบนยอดเขาภูสิงห์ มีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 346 เมตร ถือกันว่าเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่มีพระพุทธลักษณะสมส่วนและสวยงาม ที่สุดองค์หนึ่งในประเทศไทย มีพระวรกายสง่างาม พระพักตร์อิ่มเอิบ พระเนตรทั้งสองสดใสเปี่ยมล้นด้วยเมตตาธรรมยังความสบายใจ ให้เกิดแก่ผู้พบเห็นและเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ได้กราบไหว้บูชา พระพรหมภูมิปาโล สร้างเมื่อวันที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2511 นายช่างที่ก่อสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ เป็นช่างจากบ้านศรีฐาน อำเภอกำมะลาไสย ซึ่งเป็นกลุ่มช่าง ที่สืบทอดวิชาช่างมาจากกลุ่มสกุลช่างล้านช้างนานนับหลายร้อยปี พุทธสถานภูสิงห์เป็นศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนา ศูนย์เรียนรู้นิเวศวัฒนธรรม และศูนย์ส่งเสริมวัฒนธรรมชุมชน และเป็นสถานที่พักผ่อนจิตใจชมธรรมชาติ บริเวณโดยรอบร่มรื่นสามารถมองเห็นทิวทัศน์ได้รอบด้าน คือ ด้านทิศใต้จะมองเห็น ภูมิภาคอันสวยงามของทะเลสาบเหนือเขื่อนลำปาว และสภาพบ้านเมืองของเทศบาลตำบลโนนบุรี ด้านทิศตะวันออกจะมองเห็นทิวทัศน์อันงดงาม ของภูปอภูข้าว ภูเป้ง และภูกุ้มข้าว ประหนึ่งสวนพฤกษาธรรมชาติที่สร้างไว้อย่างงดงาม ด้านทิศตะวันตกจะมองเห็นทิวเขาคันโท ในเขตอำเภอท่าคันโทที่อยู่ไกลสุดขอบฟ้า และเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่ง ในทุกๆปีจะมีพุทธศาสนิกชนนับหมื่นคน ร่วมทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ ในวันออกพรรษา ที่ทางอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์และวัดพุทธาวาสที่ตั้งอยู่บนยอดเขาภูสิงห์ได้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ โดยพระภิกษุสงฆ์กว่า 400 รูปได้เดินลงมาจากภูเขาภูสิงห์เพื่อมารับบิณฑบาตที่บริเวณเชิงเขาเพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามในวันออกพรรษา ข้อมูลสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาฬสินธุ์ พระบรมราโชวาท ในการเปิดประชุมใหญ่ครั้งที่ 17 ของสมาคมพุทธศาสนาทั่วราชอาณาจักร ณ ศาลาการประเรียนบนภูสิงห์ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ วันพุธที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2512 พระพุทธศาสนาบริบูรณ์ด้วยสัจธรรมที่เป็นสาระและเป็นประโยชน์ในทุกระดับ แต่จะต้องศึกษาให้มีความรู้เข้าใจ และปฏิบัติให้เหมาะสมแก่ภาวะปัจจุบัน ด้วยศรัทธาและปัญญาที่ถูกต้อง จึงจะเกิดเป็นประโยชน์ขึ้นได้ บัดนี้ประเทศชาติกำลังพัฒนาในทุกด้าน และต้องการความสามัคคี ความสงบ เรียบร้อย ผลดีทั้งปวงดังกล่าวจะเกิดได้ด้วยประชาชน มีหลักของใจอันมั่นคง มีศรัทธาและปัญญาอันถูกต้อง และปฏิบัติตนอยู่ในทางที่เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม กรณียกิจอันสำคัญของท่านทั้งหลาย คือการส่งเสริมประชาชน ให้มีพระรัตนตรัยและธรรมในพระพุทธศาสนา เป็นหลักของใจและความประพฤติด้วยศรัทธาและปัญญาที่ถูกต้อง แต่ทั้งนี้ท่านทั้งหลายจะต้องเจริญศรัทธาและปัญญาที่ถูกต้อง คือความเชื่อในเหตุที่แท้ ในผลที่แท้ ไม่สับปรับ และปัญญาสามารถรู้ตามความเป็นจริงอันเกิดจากความสงบแน่วแน่ของจิต ให้เกิดขึ้นในตนเองก่อน จึงจะสามารถพิจารณาให้เห็นวิธีปฏิบัติเพื่อรักษาส่งเสริมพระพุทธศาสนา ให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชนและประเทศชาติได้ พระพุทธโลกนาถสิงหบรรพต หรือหลวงปู่ศิลาชุ่มเย็น พระพุทธเจ้าผู้เป็นที่พึ่งของสัตว์โลก สถิตณยอดภูสิงห์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ พระพุทธโลกนาถสิงหบรรพต เป็นพระพุทธรูปสำเร็จด้วยหินทรายทั้งองค์ ขนาดหน้าตัก108 นิ้ว น้ำหนักรวมฐาน 17 ตัน เป็นพระพุทธรูปปางรับสัตตุก้อนสัตตุผง พระอิริยาบถประทับนั่งขัดสมาธิราช พระหัตถ์ทั้งสองประคองบาตรวางอยู่บนพระเพลา ทอดพระเนตรลงต่ำ แสดงอิริยาบถรับสัตตุก้อนสัตตุผงด้วยบาตร สื่อถึงความร่มเย็นเป็นสุขและความอุดมสมบูรณ์ ตำนานเล่าว่า เมื่อพระพุทธองค์ทรงประสานบาททั้งสี่ของท้าวจตุโลกบาลเป็นบาทใบเดียว จึงทรงรับการถวายสัตตุก้อนสัตตุผงจากพ่อค้าสองพี่น้อง คือตะปุสสะและพัลลิกะ เมื่อทรงทำภัตกิจเสร็จแล้ว พ่อค้าทั้งสองประกาศตนเป็นอุบาสก เข้าถึงพระพุทธและพระธรรมเป็นที่พึ่งสูงสุดของชีวิต เป็นทเววาจิกะอุบาสกนับเป็นอุบาสกคู่แรกในโลก